อุบลครัวนภัสเอฟซี พบกับทีมยโสธรเอฟซี
ก็เป็นอุบลนะครับบุกจาก
ครับก็เริ่มแล้วครับ
ซ้ายไปขวาของ
45 นาทีของครึ่งแรก
จอโทรทัศน์นะครับ ส่วนทางซ้ายที่อานนท์ครับ อานนท์ทุ่มเข้าในไปที่ ราทิพย์ครับให้ไปที่หมายเลข 20 ของยโสธรยกเข้าไปที่วงอนันต์เปียบน้องวงอนันต์ยิงลูกนี้บอลหลุดออกนอกกรอบไปครับโอ้โห เป็นโอกาสทองของ ยโสธรนะครับจังหวะนี้ ออสการ์เจอกับคทาธรครับ ออสการ์แตะหนีคทาธรแล้วโยนลูกนี้ แล้วยิงลูกนี้ก็เหินข้ามคานเอาไปครับ ทวีคูณท้องอ่อนนะครับได้ มีโอกาส ไปจากเมื่อสักครู่นะครับ เราสกัดไม่ดีบอลเลยไปทางด้านซ้ายครับ อุบลเปิดตัดเข้าในมาจังหวะนี้ออสการ์ยิงก็ยังไม่ผ่านคทาธรนะครับ ยังสกัดเอาไว้ได้ครับจังหวะนี้เวลา อิสภาพ เปิดลูกนี้มา ออสการ์ก็ยิงลูกไปเลยครับผู้ตัดสินก็ เอานกหวีดหมดครึ่งแรกนะครับสัญญาณ เริ่มเกมในครึ่งหลังนะครับยโสธรอยู่ฝั่งซ้ายของ
แล้วก็ กลับ เข้าสู่สนามครับพยายามแผนตัวเลือกในครึ่งเวลา
จอมือถือครับเปิดไปทางซ้ายที่จักรพงศ์ครับ อานนท์ปั่นลูกนี้เลยครับ แต่บอลก็ หลุดออกหลังไปเลยนะครับวิทยาครับสกัดออกข้างไปเลยครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ